iMac จอแตกนะครับ เครื่องช้า BBmac สามารถช่วยเหลือท่านได้ สวัสดีครับ ผมอานนท์นะครับ กับเจ้า iMac นะครับ ปี สองพันสิบสอง มา เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องนี้สเปคเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นเลท สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู Core ไอ ห้า สองจุดเก้า แรม แปด จิก ปัญหาของเครื่องตัวนี้เนี่ย ก็คือ นะครับจอตอนนี้ จอแตกหนึ่งละนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ย delay แล้วก็ช้ามาก เพราะว่าเกิดมาจากตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่านะครับ ที่เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุน ตัวนี้ทั้ง bad นะครับ ทั้ง error ทำให้การใช้งานเนี่ยช้ามากๆ แล้วเดี๋ยวเรา ทำการเปลี่ยนนะครับ จากฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยเป็น เอส เอส ดี เป็น Solid State ห้าหนึ่งสอง นะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้เยอะ การเขียนอ่านของเดิมจากตัวนี้เนี่ยได้เต็มที่ประมาณ แปดสิบ เมกเองนะครับ แต่ เอส เอส ดี ตัวนี้ที่เป็น สองจุดห้า นะครับ เราใช้ของ Transcend ประกัน ห้า ปี อ่านเขียนอยู่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย เมกนะครับ ต่อวินาที ซึ่งแตกต่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เท่า ซึ่ง หลังจากที่เครื่องเนี่ย อ่านเขียนเร็ว เครื่องทำงานเร็วอยู่แล้ว เปิดปิดเร็ว แล้วก็เปิดพวกโปรแกรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณ สรรเสริญนะครับ จากจังหวัดตรังนะครับ จากใต้เลยนะครับ ส่งมาตัวที่สองและเดี๋ยวทำการจะส่งตัวที่สามมาเรื่อยๆ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ กรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็สามารถส่งมาได้นะครับ เราจะดูแล ให้ เหมือนกับเครื่องเราเองทำความสะอาดภายในและภายนอกกลับไปเนี่ยรับรองว่าสวยวิ้งเหมือนเดิมนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ เอ แบค หัวหมากสาขารังสิตแล้วก็ภาคใต้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ผมจะแนบไว้ใต้ลิงก์นี้ ท่านไหนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็น iMac เปิดไม่ติดหน้าจอแตกเครื่องช้าเครื่องหน่วงติดต่อเราได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการ คิว ซี ทุกอย่าง แล้วก็จะส่งเครื่องกลับ ภาคใต้ นะครับ ผมอานนท์กับเจ้า iMac ปี สองพันสิบสอง ขอลาไปก่อน คลิปนี้ สวัสดีครับ